สวัสดีครับวันนี้ผม เชฟอาร์มแซ่บนัวครัวบ้านนา มาถ่ายรายการอยู่สวน สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นสวนของ พ่อซ่อนนะครับ พอดีเห็นสวนมันงามก็เลยเก็บวิดีโอไปฝากนะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับผมว่ามันโอเคดีครับลองเบิ่งครับ ก็ เข้ามาก็เจอนี่ครับ มีทั้งสวนยาง พาราล็อกหนึ่ง บ่อปลาครับ บ่อปลา ปลูกกล้วย เนาะข้างสระ เดี๋ยวฝั่งทางนั้นก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมบักม่วง บักฮุงส้มโอมีทุกอย่างครับทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วกลายเป็นพื้นที่ของนาครับอยู่พูนครับไกลๆพุ่น เป็นพื้นที่ของนาเนาะ บ่อปลาก็มี3บ่อครับนี่ขุดใหม่ ยังบ่มีน้ำเพื่อ ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง พวกผักเนาะ พวกผักพืชผลที่เพิ่นปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ ครับ แตงโมเพิ่นก็ปลูกครับ ออร์แกนิกครับแบบปลอดสารพิษเนาะเพิ่นปลูกไปกินเอง ก็ บริเวณข้างสระเนาะเพิ่นก็ปลูกแตงโมไว้ครับ โอ้เป็นลูกเต็มครับ แต่ว่าก็หน่วยมันบ่ใหญ่ปานใดครับ ปลูกโดยธรรมชาติครับบ่ได้ใส่สารพิษอิหยัง อันนี้เพิ่นก็ยกแปลงไว้บ่ฮู้ว่าสิปลูกหยัง <laughs> ทางฝั่งนี้ก็เป็นบักเขือครับ โอ้ ออร์แกนิกเบิดครับบ่ได้ใส่สารเคมีเลยครับส่วนนะ พอดีเลยมาถ่ายรายการทำอาหารอยู่นี่ก็เลยเห็นว่ามันงามก็เลยหยิบ กล้องมาถ่ายวิดีโอให้ พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ นะมันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเนาะของเกษตรกร พืชผลออร์แกนิก มันก็เป็นผลดีต่อเราเอง บ่ทำลายทรัพยากรพร้อมครับ บ่ได้ใช้สารเคมี ในอนาคตก็คิดว่า อีกบ่ช้าก็น่าจะเป็นแบบนี้เบิดแล้วครับ โอ้ มา แตงโม <laughs> ลักกินซะเนาะ ครับแตงโมวะ ปลูกไว้แบบนี้เลยครับเพิ่นปลูกไว้ข้างซ่าเลย อันนี้เพิ่นก็เตรียมแปลงเตรียมดินไว้ บ่ฮู้ว่าสิปลูกหยัง <laughs> ครับล็อกต่อไปก็ น่าสิเป็นถั่วเนาะ ถั่ว โอ้งามครับงามแล้วเนี่ย ถั่วเนาะมันก็เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดฮ้านมันเอา ก็ประหยัดงบประมาณดีครับบ่ต้องใส่ไอ้หยังอะเขาเอิ้นนะบ้านเขา ใช้เชือกไอ้ไนลอนตะนางบ่ ก็เอาไม้ไผ่ที่มีตามนะตามส่วนนี้นะเฮ็ดนะ ครับ โอ้งามงามงาม เข้าทาเข้าทาปลอดสารพิษสุดยอดเลย โอ้งามครับ <laughs> ถึกใจขนาด อันนี้น่าจะเป็น พริกบ่น้อเนี่ย บ่รู้คือกัน <laughs> ผมก็เบิ่งบ่ค่อยเป็นนะครับ แต่ให้แบบพามาเบิ่งแนวทางสวนครับสวนผสม เนี่ยนำข้างซ่าข้างเนี่ยเพิ่นปลูกกล้วยเบิดเลยครับ ปลูกกล้วยปลูกยางพาราไว้ยางพาราที่เป็น อ้อมๆนำ อ้อมอ้อมเขตครับอ้อมอ้อมสวนเลยยางพารา โอ้คัก อันนี้ก็มะเกียงเนาะ <laughs> มะเกียง โอ้ ปลูกทุกอย่างครับที่กินได้มัน สุดยอดเลยครับ ที่สำคัญก็บ่ได้ใส่สารเคมี นะครับส่วนเพิ่น <laughs> จักปลูกอย่างเดียวครับเต็มเลย ผลไม้เต็มเลยครับ ส้มก็มีครับ ส้มจะอยู่ฝั่งคนเลยครับส้ม ผักเดาเพิ่นก็ปลูกไว้ ลูกนาว เรียกห้อยๆเลย มะนาว นี่เพิ่นก็ขึ้นขานไว้เพิ่นที่ปลูกอย่างไหมนะ <laughs> โอ้สุดๆครับสุดยอด ถือว่า เป็นแบบอย่างได้เลยครับส่วนผสมผสาน ครับอันนี้เพิ่นก็ เป็นที่นาของเพิ่นเนาะเพิ่นก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่ง กาสะห่าไอ้ ขนมเคี่ยวครับ กากำลังเคี่ยวหัวกันครับไกลๆครับ ไงครับ พร้าวน้ำหอมก็มี <laughs> มีกินตลอดครับ ผักกระเดานะอุ้ม โอ้สะเดาก็มีครับ <laughs> ว้าปลูกทุกอย่างเทะครับต้นสะเดา ข้างสระ คือบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยเนาะนี่เพิ่นกระลุมมะพร้าวไว้แล้วครับ พื้นที่แบบบ่ปล่อยให้ว่างเลยครับ ทุกตารางเมตรทุกที่เป็นประโยชน์เบิด นะ ลูกสายเจ้าของสวนครับ กำลังเสกผลเหตุโครงการอย่างเพิ่น
คันโทรศัพท์หล่นตรงนี้เราเรียบร้อย
อันนี้ก็ผู้ซอยเสียบครับมานำ อันนี้ตัวต้นยังนะอุ้ม
เงาะ
โอ้เงาะก็มีครับโอ้ เงาะเขี้ยวบ้าน
ปลาที
เงาะส่วน
เงาะส่วน คู่อยู่ข้างหนาเงาะเงาะนะอันนี้เงาะนะ
<laughs> คันอยู่โรงเรียนได้เงาะโรงเรียน โอ้อันนี้เงาะหนา
คู่ข้างหนา
เงาะหนาสั้นเจ้าของเขาว่าบ่เป็นเงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียนอยู่โรงเรียนสั้น แสดงว่าบ่ได้เรียนหนังสือมันนะเงาะนะ
ปึกอันนี้
เพิ่งปลูกหรือแต่งกิ่งเหมือนนะ
แต่งจริง
แต่งกิ่ง
ให้มันแตกไหม
เอาทีมงานก็เอาทีมงานห้ามต้นบอกคือว่าทีมงานผู้เชี่ยวก็ โคตรเลย
โอ้ ต้นป่านี่ ตัดเป็นเสาไฟเลยมั้งนะ
เออสีฟ้าเรื่องธรรมชาติ
<laughs> ต้นป่ามันใหญ่มันบังเขาเพิ่นก็ ตัดเป็นเสาไฟฟ้าเลยครับบ่ต้องฟังเสา <laughs> โอ้ได้การครับ ได้การส่วน เนี่ย บริเวณข้างบ่อข้างส่วนยางก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดครับเป็นคอกไก่คอกเป็ดเนาะ
หมู
มันเข้าคอกไปแล้วหมูก็มีเนอะโอ้ นี่คอกหมูครับ
อันนั้นไก่เป็ด
อุดๆครับ เมนูต่อไปของเชฟอาร์มก็คือเมนูหมูนี่นะครับ
บ่ละ
<laughs> นี่เนี่ย อุ้ม
แตงแตง
แตงกวาบ่
แตงแตงโบราณนะเขาเอิ้นแตง
อ๋อแตงกิ่งเงี้ยงนี่บ่
เออเออเออ
ที่เอาไป
เออที่เขาไปตำส้มนะเออ
ตำใส่งาใส่ ใบยังก็ใบขิงบ่
นั่นล่ะ อืม
โอ้ได้ความรู้ บูเลี้ยงคนลาวยังเหรอ <laughs> จากต้นยังเป็นต้นยัง มีแต่รู้จักแต่กินอย่างเดียว งามงามงาม พื้นที่โดยรวมครับ จากไรนะอุ้ม
บ่ได้วะ จำบ่ได้
<laughs> จะข้อจำมาได้อันนั้นก็ ที่เห็นเป็นต่อเพิ่นก็เป็นส่วนยางแล้วเพิ่น แบ่งครับเพิ่นตัดออกเพิ่นนี่ปลูกหยังเหรอ คือแต่ก่อนเฮ็ดยางไร่แต่ว่า มันไม่มีราคาเนาะเพิ่นก็ห้าแนวใหม่มาแต่
เดาไหนครับ
ก็บ่ได้ตัดทิ่มเบิดครับเลี้ยไว้อยู่
เนี่ยสะเดานะ
โอ้อันนี้สะเดาใหญ่ปลูกตั้งแต่พร้อมหนาของที่นะ
โอเคเจ้าหญิงมาก
ไปครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ไปเห็นนั่งที่ดีๆก็ซีทายมาให้พี่น้องเบิ่งไหมนะครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ ช่องเชฟอาร์ม Channel ด้วยนะครับเบิ่งรายการอื่นๆก็ สนุกคือกันครับ มีรายการทำอาหารของผมอีกหลายๆรายการเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ